สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้บ้านพี่นงฝนตกอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆ ฝนตกอีกแล้ว ฝนตกดีดีจ้ะปีนี้ ฝนตกดีหลายคักเนาะค่ะ ปีนี้เนาะ ตกอีกแล้วจ้า ฝนตกอีกแล้วพุ้นนะ น้ำเต็มเลยจ้ะพี่น้อง ฟ้าก็ฮ้อง ฝนก็ตก โอ้ย สิเอาจั่งใดดีล่ะค่ะพี่น้อง ปีนี้ จะท่วมหรือบ่ท่วม เดี๋ยวก็รู้เรื่องเนาะค่ะเนาะ แน่ล่ะ ตกดีขนาด เดี๋ยวพี่นงสิพามาเบิ่งฝน เม็ดฝนพุ้นนะ เม็ดใหญ่คักเด้อค่ะพี่น้องจ๋า น้ำเต็มแล้ว เต็มโอ่งเต็มอ่างเลย เห็นบ่คะน่ะ ผักชีพี่นงน่ะ ผักชีใบยาว ผักชีใบยาว สะระแหน่ ต้นหอม นั่น ตากฝน ฝนมาพอดีเลย ได้น้ำฝนหดจ้ะพี่น้อง ได้น้ำฝนหดพอดี โอ้ย จะเป็นดีคักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝนดีจ้ะพี่น้อง ปีนี้เห็นบ่ ดอกมะม่วงพี่นงก็งามงาม เห็นไหม มะม่วงมัน มะม่วงมันสามฤดูเด้อ มะม่วงมันสามฤดู ตกดีตกฮ้ายคัก ตกตลอดมื้อเลย ตกตลอดเดือนตลอดปีเลยบ่จ้ะ ตกอยู่แบบนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋า รองน้ำล้างจานได้เนาะค่ะเนาะ ล้างจานได้ บรรยากาศฝนตกมาฝากจ้ะพี่น้อง นี่ต้นดอกไม้ของพี่นงก็ได้ฝนเพิ่นก็งามออกดอกค่ะ งามหลายออกดอกหลายเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้อาจจะบ่มีสาระหยังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอยากถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งว่าฝนตกเนาะค่ะ ฝนตกวันที่ 30 มิถุนาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพามาดู พามาดูเพื่อนๆ เห็นไหม ลูกตำลึง สุกแดงเต็มต้นเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศฝนตก เย็นสบายจ้ะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเหมาะสำหรับการนอนเนาะค่ะเนาะ นอนเว็นจ้ะ ดอกไม้พี่นงก็สวยนะคะ เนี่ย ปลูกเอาไว้ไปทำบุญเนาะ สวยงาม ถ้าเขาแตกก็จะตัดเนาะ ตัดไม่ให้แตก เดี๋ยวพี่นงจะพาไปดูบ้านเนาะ พาไปดูบ้านหลังโน้นอีกหลังหนึ่งเนาะ พาเพื่อนๆไปดูบ้านอีกหลังหนึ่ง ถ่ายคลิปยาวจ้ะ ถ่ายคลิปยาว ถ่ายคลิปยาว ฝนเบาแล้ว ฝนเบาแล้ว ฝนเบาแล้วพุ้นนะ ท้องฟ้า ทางพี้บ่มีเมฆ ตกเมฆก้อนเดียวจ้ะพี่น้อง ฝนตกมีเมฆก้อนเดียว ตกแซะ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 อยู่พอส่ำนี้ล่ะ โอ้ ตกดีขนาด เดี๋ยวเพื่อนๆ พี่นงมาบ้านอีกหลังหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นบ้านพ่อแม่เนาะ เขาพามาดูเรือจ้ะ พามาดูเรือใหญ่เนาะ ลักษณะเรือจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ บ้านเพื่อนๆ เรือเป็นแบบไหน แต่บ้านพี่นงลักษณะเรือจะเป็นแบบนี้จ้ะ เรือลำใหญ่ๆ นะคะเพื่อนๆ เรือลำใหญ่ ตรงนี้จะเป็นท้ายหัวเรือนะ จะเป็นท้ายเรือ เขาจะมีที่ติดตั้งเครื่องเนาะ เครื่องเอาไว้ขับเรือไปหาปลาในบึงจ้ะ ตรงนี้จะใส่เครื่องเนาะ ใส่เครื่อง แล้วเราก็ขับไป ทางโน้นจะเป็นหัวเรือเนาะ จ้ะ เพื่อนๆ พามาดูเรือ เรือใหญ่บึงบอระเพ็ดจ้ะ พามาดูเรือใหญ่บึงบอระเพ็ด สวยๆ งามๆ เลยเพื่อนๆ เรือใหญ่บึงบอระเพ็ดจ้าวันนี้ นี่พามาดูการทำเนาะ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเนาะ ที่นั่ง ที่นั่ง นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บปลา เป็นที่นั่งนะคะเพื่อนๆ ที่นั่งใหญ่กว้างใหญ่มากเลย นี่จ้ะ เรือ เจ้าเหมียวมานอนอยู่ตรงนี้ ตกใจเลย นี่จ้ะ ตรงนี้เป็นหัวเรือ พามาดูหัวเรือนะ หัวเรือจ้ะ ไม้ดี มันจะเป็นไม้สักนะเพื่อนๆ น่าจะเป็นไม้สักทั้งหมดเลย ลำใหญ่ ลำใหญ่ลำงาม ลำใหญ่ลำงามนะเพื่อนๆ นี่ ยาวไปนู่น ยาวใหญ่ ยาวใหญ่จริงๆ เรือลำนี้ เจ้าของเขาเอามารับจ้าง จ้างให้แฟนพี่นงเป็นคนทำให้เนาะ เขาก็ทำเรือ อันนี้ทำนานแล้วนะคะเนี่ย เปลี่ยน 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 อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนกรงเนาะ เขาเรียกเปลี่ยนกรงทั้งหมดเลย เปลี่ยนกรงทั้งหมดเลย อันนี้ก็กรง อันนี้ก็เปลี่ยนเนาะ ไม้สักนะเพื่อนๆ เนี่ย ไม้สัก อันนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนกรงเกือบทั้งหมดลำเลยเนาะ ทำใหม่หมด ยกทำใหม่หมด เขาจะเอาไว้ทำไมเพื่อนๆ รู้ไหม เอ๊ะ อะไรสะท้อน เขาจะเอาไว้ไปลงบึง เพื่อ ทำเรือเป็นเรือท่องเที่ยวเนาะ เรือพาคนไปเที่ยวในบึงบรเพ็ดเนาะ ไปชมดอกบัว ไปชมบรรยากาศในบึงนี่ค่ะ ลักษณะเรือเนาะ แข็งแรงแน่นหนาลำใหญ่ แข็งแรงแน่นหนาลำใหญ่ ยาวด้วย ยาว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 ใหญ่เลย <laughs> สวยงามนะเพื่อนๆเนาะ พามารับชมจ้า ที่บ้านพี่นงมีหลายลำนะ เรือพี่นงเองก็มีหลายลำ มีหลายลำเลยแหละ ตรงโน้นลำหนึ่ง ตรงโน้นอีกลำหนึ่ง ที่บ้านนี้ก็จะมีอยู่สามลำเนาะ เรือบ้านพี่นงมีอยู่สามลำจ้ะ ลำใหญ่ๆสวยๆอยู่ มีอยู่สามลำนะเพื่อนๆ สามลำใหญ่ๆเลยจ้ะ สวยงามนะเพื่อนๆเนาะ ส่วนอันนี้เป็นเรือพี่นงเนาะ เรือพี่นงเองคว่ำไว้ จะเอาไปใช้เฉพาะเวลาน้ำท่วมนะเพื่อนๆเนาะ ถ้าน้ำไม่ท่วมก็ไม่ได้ใช้ คว่ำไว้อย่างนี้เนาะ เรือของพี่นงก็ลำใหญ่นะเพื่อนๆ ลำใหญ่ ใหญ่พอสมควรเลยลำเรือ จอดไว้ที่ใต้ถุนเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเรือพ่อแม่เนาะ เรือพ่อแม่ ก็เอามาเก็บขึ้นคานไว้แบบนี้ค่ะ เวลาน้ำท่วมเราก็เอาไปใช้ ใช้ไปตลาดไปไหนต่อไหนเนาะ เพราะว่าน้ำท่วมบริเวณนี้น้ำจะท่วมหมดเลยเพื่อนๆ ต้องพายเรือ ต้องพายเรืออย่างเดียวเลยนะคะเพื่อนๆ บริเวณนี้เนาะ เรือก็เลยต้องมีทุกบ้านจ้ะ ต้องมีเรือทุกบ้านเลยจ้ะ นี่แหละค่ะ <laughs> ลำยาวเรือพี่นงเนาะ ยาวใหญ่ ยาวใหญ่ ตรงนี้อีกลำหนึ่งเนาะ อันนี้จะเอาขึ้นมาซ่อมเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ ตรงนี้อีกลำหนึ่ง อันนี้เป็นเรือของบ้านพี่เนาะ บ้านพี่สาว เขาก็จะเอาขึ้นมาซ่อมเหมือนกัน เตรียมรอน้ำท่วมเดือนกันยาเนาะ ลำนี้ก็จะมายาจ้ะเพื่อนๆ ยาแนวเนาะ ยาตามร่องนี่เพื่อนๆ ยาตามร่องที่แตกนี่เนาะ ยาตามร่องที่แตก ที่แตกที่เนี่ยค่ะ มันจะรั่วเนาะ เรือมันจะรั่ว เนี่ยตามร่องนี่ต้องยา ถ้าเราไม่ยาน้ำก็เข้าเนาะ เรือนี่ก็เก่าแก่เนาะ ถ้าอันไหนเอาไม้ยัดได้เราก็เอาไม้ยัด แล้วก็ยาแนวเนาะ ยาแนว ลำนี้ก็ใหญ่นะเพื่อนๆ ลำนี้ก็ใหญ่ไม่ใช่เล็กๆเลย ใหญ่เนาะ <laughs> เห็นต้นถั่วไหมคะเพื่อนๆ ต้นถั่วพี่เขาก็งามนะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูเรือเนาะ เรือบึงบรเพ็ด มาเล่าเรื่องเรือเนาะว่า ทุกบ้านต้องมีเรือเนาะที่จะออกบึง ต้องมีเรือทุกบ้านจ้ะนี่ค่ะ มีเรือทุกบ้าน เพราะว่าบริเวณนี้ถ้าเกิดว่าเดือนกันยาน้ำมา น้ำบึงบรเพ็ดมา น้ำแม่น้ำน่านมา ท่วมค่ะเพื่อนๆ ท่วมไม่เหลือเลย ท่วมหมดเลยนะคะ บริเวณนี้เนาะจ้ะบรรยากาศ <laughs> พาเพื่อนๆมารับชมนะคะ มารับชมเรือออกบึงบรเพ็ดจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปให้พี่นงจนจบ ขอบคุณค่ะ เอาเรือสวยๆมาฝาก เรือบึงบรเพ็ดจ้า